เราสั่งกล่องจุ่มออนไลน์มา มาแล้วนี่
ของปลอม
อุ๊ย อยากได้ตัวอะไร
คิดว่าเป็นน้องช้างแน่นอน
อยากได้กระต่ายสีชมพู
แล้วก็
บี้แรงจังพังหมดแล้วเนี่ย เย้
<laughs> จบ
บี้ของกูจะหน้าแบน
ตัวกลาง สีอะไร สีอะไร
แพร่ดันดันสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ indymeen นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องจุ่มกันนะครับ เราสั่งกล่องจุ่มออนไลน์มาเป็นร้าน MT ติดเล่นนะครับ พอดีว่าเราอ่ะเล่น TikTok นะครับแล้วเราก็ไปเจอเขากำลังไลฟ์อยู่เราก็เลยแบบ F มาพอดีนะ ร้านเนี้ยราคาดีนะครับใน TikTok ไปดูได้เลยนี่เลย เราซื้อมาในราคา 364 เดี๋ยววันนี้เราอ่ะจะมาแกะจุ่มกันดูว่าน้อง Baby Three นะครับ เรามาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ วันนี้เรามาแกะกันที่คาเฟ่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มกันก่อน แล้วเราก็จะมาเริ่มจุ่มน้องกัน เรามาพร้อมกับสมาชิกเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ที่เราจะมาลุ้นอาร์ทอยของเราในวันนี้นะครับ นี่เลย เรามาคาเฟ่ชื่อว่า
ไม่รู้
<laughs> Hacking Coffee Roaster นะครับ
ไม่ใครที่มานะโกโก้อร่อยมาก
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นอาร์ทอยกันข้างในว่าเราได้ตัวอะไร
โอเค เริ่ม
เกมโก้โนโก้เอ้ย
กินที่ไม่เกี่ยว
โกโก้เข้มข้น มาแล้วนี่
มา unbox กัน
เรา ใช่ อ่ะแกะ ให้น้องสุดเท่แกะสุดเท่ค่อยๆนะลูก ไปนะ เฮ้ยแล้วมาดูกล่องก่อนว่าเป็นของจริงไหม
ของปลอมของปลอมของปลอม
อุ๊ย นี่เฮ้ยเขาแพ็คมาดีนะร้านนี้แพ็คมาโอเคเลยนะครับกล่อง
มี bubble ให้ด้วย
มี bubble ด้วยแล้วก็กล่องแบบไม่ค่อยบุบมาก วันเดียวถึงนะอันเนี้ยบอกเลยเฮ้ย เป็นครั้งแรกที่ซื้ออาร์ทอยออนไลน์
ซึ่ง
ซึ่ง
โดนของปลอมแน่นอน
ไม่โดน เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เบอร์4เพราะว่าฉันเลือกเบอร์4อะ
อ๋อ
เท่ตัวแรกอยากได้ตัวอะไร
คิดว่าเป็นน้องช้างแน่นอน
ไหนดูซิเท่คิดว่าเป็นน้องช้างตัวนี้นี่ indymeen นะตัวแรกก็คืออยากได้กระต่ายสีชมพู เป็นคนชอบสีชมพูนะ ระหว่างน้องช้างช้างน้อยช้างใหญ่กับกระต่ายน้อยกระต่ายใหญ่นะครับมา
นี่วิธีดูนี่จะบอกดูเขาต้องทำอย่างนี้นี่ตั้งแต่แรก
เอาเท่มันก็ขาดสิ
มันขาดเราก็จะติดกันไป เออเนี่ย เห็นไหม
อ๋ออุ๊ย
ตั้งแต่แรกแล้ว
เห็นอะไรเธอเห็นยัง
อะไรอ่ะไม่เห็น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 
ยังไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นอ่ะปิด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 ไม่ดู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 การไม่ดูการไม่ดูการไม่ดูการ
เฮ้ยอุ้ยซองใหญ่มากนะครับ เป็นซองสีชมพู น่ารักมาก เราจะมาดูกันว่าเราจะได้น้องช้างหรือน้องกระต่าย
จับกันจับกันจับกัน
เอ๊ะมันมีตุ่มๆมา
เออสุ่มๆคืออะไรอ่ะ
อุ้ยมันมีตุ่มๆสองข้างเป็นงัวเหรอ มีวัวไหม ไม่มีแพนด้าเหรอ มันจับยากเทพมันเป็นตัวเหมือนกัน
ไม่ต้องเดาให้ถึงที่สุด
เอ๊ะแต่มันมีตุ๊บติ๊บติ๊บติ๊บอย่างเงี้ยสองอันอย่างเงี้ยนี่หรือเปล่า
แต่มันมีเข่าอ่ะ
เออเหมือนมีเข่าอ่ะ นี่หรือเปล่าน้องอันเนี้ยน้องตัวสีขาวๆเนี่ยอุ๊ยหมู
เออหมูแน่เลยอ่ะ
หมูหูเล็ก
อ๋อนี่เท้า
อ๋อนี่แขน อุ๊ย มันเป็นเข่าว่ะ
แล้วมีหูสองหู
มันไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ
แล้วก็
บี้แรงจังพังหมดแล้วเนี่ย เย้
<laughs> แกจบ
บี้ของกูจะหน้าแบน
แต่นะทายใหม่ทายใหม่คิดว่าเป็ด
เอาดูทำไมพี่โกงอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่เหมือนว่าทายใหม่ที่เราจับแล้วไงตอนแรกเราเลือกเป็นแบบนี้ใช่ไหมฉันคิดว่าหมู
เธอคิดว่าหมูเหรอ ฉันว่าไอ้ตัวสีขาวเนี่ย
ไม่ใช่หูไม่ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
จับแล้วยังไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
อะไรเขา
เขาไปไหน
มา
ตัวกลางสีอะไรสีอะไร
อย่าเพิ่ง อุ๊ย
อุ๊ย
เห็นสีแล้วสีน้ำตาลใช่ไหม
สีขาว
เห็นไหมตัวสีขาวเหมือนแก
เมื่อกี้
เย้
เอ้า
โอ้ย
อ้าว
อ๋อนี่จร
โอ้ยหูแหิลมอยู่ดูดิ
งๆน้องน่ารักจังเลยน้องเป็นแกะปะนี่ไง
น้องตาเข
โอ้ยบี้จนน้องตาเหล่เลยอ่ะโอ้ยน่ารักจังเลยสีขาวอยากได้กระต่ายอ่ะ
<laughs>
<laughs> น่ารักจังเลย
จับจับ
อ๋อเลื่อนตาก่อนโอ้ยน้องตาเหล่เดี๋ยวนะ
น้องแกะ
เป็นน้องแกะเนาะ หน่องแกละหน่องแกละดึงดึง หนูเองค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักจังเล
หันหัน
ย น้องตาเหล่
เหลี่ยม
นี่เราทำตาเหล่ได้ด้วยนะทุกคนน่ารักจังเลย น้องกำลังเอื่อม อันนี้คือเอื่อม
ตัวต่อไป
ไม่มีจ้ะหมดละใจตัวเดียว
ไม่มีเหรอ
อุ้ยนี่ไงน้องมีห้อย
<laughs>
มีสายห้อยกระเป๋าไหม
เออมีว่ะ
อุ้ยมีสายกระเป๋านะคะเบบี้ทรีสีขาว มีแค่นี้หรอ
ใช่แล้วก็ตัวต่อไปนะคะเป็นลาบูบู
ไม่มีสายกระเป๋าหรอ อ่ะ อันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวลาบูบู พาน้องอาชีปิปิ้วมาเที่ยว คาเฟ่นะครับ นี่พามาน้องมาเที่ยวคาเฟ่ นี่เลยวันนี้น่ารักมากเลย ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเหรอ
อ้าวบ๊ายบาย
เดี๋ยวเรา
ยังไม่ได้ขอบคุณสปอนเซอร์สถานที่
ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับกับร้าน
ไม่รู้จำไม่ได้ไม่รู้จำไม่ได้ไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> ร้าน Hacking Coffee Roaster นะครับนี่เอื้อ
โกโก้อร่อยมาก
โกโก้ยังอร่อยอยู่
จำไว้เลยว่าโกโก้อร่อยมากถ้ามาร้านนี้ต้องสั่งโกโก้เท่านั้น
น้องเบบี้ทรีเป็นน้องแกะขาวนะครับนี่ได้อย่างนี้เลย น่ารักจัง ร้านนี้ดีไปได้ของจริงของจริงไหมของจริงดูเป็นของจริง
ดูเป็นของจริงแล้วถ้ามันปลอมมันจะเป็นยังไง
ก็เป็นของจริง
ไว้เจอกันใหม่เปิดกล่องใหม่นะครับเดี๋ยวหาซื้อก่อนเดี๋ยวหาซื้อก่อนเดี๋ยวหาซื้อก่อน
งั้นเราก็ฝาก
ฝากอะไรอ่ะ
อะไร
ไม่มีอะไร
กดไลค์กดแชร์ ต่อสิ กดไลค์กดแชร์แล้วต่อกดไลค์
กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
และ
และอะไรอ่ะ
จริงๆโอ๊ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาเยอะนะเผื่อเราไปจุ่มออนไลน์ราคาดีจะมาบอกทุกคนอีก
มีร้านไหนแนะนำให้เราไปสั่งมาแล้วก็
แกะ
จุ่มไปจุ่มมาแล้วก็มาแกะให้ดูก็พิมพ์เข้ามาเลย
ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย